เจ็ดพฤติกรรมทำลายไทรอยด์มีอะไรบ้างมาฟังในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังคลิปนะคะหนึ่งฝากกดติดตามกดใจกด save ไปก่อนค่ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ เครียดนาน เพิ่มคอร์ติซอลนะคะ และรบกวนไทรอยด์ ข้อ สอง ค่ะ นอนไม่พอ กระทบฮอร์โมนไทรอยด์และการเผาผลาญ ข้อ สาม ค่ะ กินอาหารก่อกวนไทรอยด์เยอะ เช่นกะหล่ำปลี ถั่วเหลือง ควรปรุงสุกนะคะ และกินในปริมาณที่พอดี ข้อ สี่ ค่ะ ขาดไอโอดีน ไทรอยด์ขาดสารอาหารที่สำคัญค่ะ ส่งผลให้ทำงานไม่ดี ควรทานเกลือเสริมไอโอดีน อาหารทะเลนะคะ ข้อ ห้า ค่ะ เจอสารพิษ เช่น พลาสติก ยาฆ่าแมลง รบกวนไทรอยด์ค่ะ ข้อ หก ค่ะ กินน้ำตาลและแป้งขัดสีเยอะ รบกวนระบบเผาผลาญและไทรอยด์ ข้อ เจ็ด ค่ะ ไม่ตรวจสุขภาพ ปล่อยให้ไทรอยด์มีปัญหาโดยไม่รู้ตัว มีคำถามเกี่ยวกับไทรอยด์อยากสอบถามเพิ่มเติม คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ